อย่างที่คุณเคยสัญญากับผมทุกๆเวทีเลยว่า ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็ยังจะมีเขาอยู่ตรงนี้
เขาคือใคร
คุณไง
ยังจะมีใครจะมีปายเหรอ
คุณยังจะมี ผมยังจะมีคุณอยู่ทุกๆตลอดไปไง ก็ขอบคุณ ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็ยังอยากมีคุณอยู่ตลอดไป แล้วผมหวังว่า คำสัญญาของคุณทุกๆเวที มันจะยังอยู่เหมือนเดิม
ขอบคุณนะ ขอบคุณคำซึ้งๆอะไรหลายๆอย่างถึงจะเป็นแค่คำซึ้งๆขั้นเพลง แต่ผมรู้สึกได้ว่าคุณกลั่นกรองและพูดออกมาจากความรู้สึกและในใจจริงๆของคุณ ผมก็สัญญาเหมือนกัน เมื่อกี้คุณบอกว่า หวังว่าผมจะจำคำสัญญาและทำคำสัญญาของตัวเองได้ใช่ไหม ผมก็สัญญาเหมือนกันว่า ผมจะจับมือคุณ